โอเค
สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงที่หมายของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำไม้ไผ่ครับผม น้ำบริสุทธิ์จากธรรมชาตินะครับ เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ล้างสารเคมี และก็อีกหลายอย่างอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ว่ามันสรรพคุณทางร่างกายที่ว่าร่างกายต้องการนะครับผม น้ำเนี่ยไม่เป็นน้ำเป็นน้ำมีรสเป็นด่างนะครับผม ซึ่งร่างกายเราเนี่ยดื่มน้ำวันนี้เป็นรสกรด มันมีเป็นกรดตอนนี้เรามากินน้ำด่างกัน เพื่อบำรุงร่างกายนะครับผม ให้ร่างกายเราปรับสภาพให้มันดีขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตในการเจาะน้ำไม้ไผ่กันครับ โอเคครับ ที่ผมทำอย่างนี้ก็คือว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เราก็จะเอาถุงสวมไว้กันฝนกันน้ำเข้านะครับผม ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ดูพอประมาณ มันก็ได้ช่วยนิดหน่อยนะฮะ ก็นี่ครับ แล้วก็ทีนี้เรามีอุปกรณ์มีขวดมีสายยาง มีดอกสว่านดอกสว่านนี้เราหาที่มันพอดีพอดีกันนะฮะให้มันแน่นพอดีเลยครับผม เราซื้อสายยางหลอดอาหารของโรงพยาบาล แล้วก็เราไปร้านอะไหล่ยนต์ไปซื้อดอกสว่านที่มันมีขนาดแน่นพอดีนะครับ แล้วก็มันจะไม่ต้องไปอุดดินน้ำมันนะครับผม โอเคนะ เราจะมาสาธิตในการเจาะนะครับผม เราเจาะที่ข้อมันนะครับ ตรงข้อตรงนี้ครับ แล้วก็อยู่ใต้ข้อนิดนึงครับ แล้วก็เราเจาะขึ้นทะแยง 45 องศานะครับ เจาะทะแยงขึ้น 45 องศา เวลาเจาะเราต้องเจาะในเวลากลางคืนอย่างเดียวนะครับ กลางวันนี้มันจะไม่ออกนะครับ ช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะออกดีเพราะว่าธรรมชาติแล้ว ต้นไม้ไผ่ตอนกลางวัน มันจะดูดน้ำตอนกลางคืนมันจะคายน้ำนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสักทุ่มสองทุ่มนี่ครับขนาดสวยเลยครับผม ตอนนี้ผมมาดึกแล้วครับ โอเคนะครับผม เราได้เจาะไปแล้วนะฮะ สังเกตดูน้ำจะมาเลยครับผม ปิดเลยฮะโอเคน้ำจะฉูดปิดเลยครับมามันจะมีน้ำเยอะมากเลยครับในนี้นี่ต้นไม้ไม้เราเจาะในเนื้อมันนะครับ ไม่ใช่ในกระบอกมัน เราเจาะเข้าไปในเนื้อมันอย่างเดียว เจาะไปในเนื้อในลำต้นมันไม่มีครับ ตรงกลางไม่มีน้ำมันอยู่ในเนื้อไม้ของไม้ไผ่นะครับมีความแรงออกมา ฉีดออกมาเลยครับผม โอเค เราได้ล้างปากท่อหน่อยฮะ ล้างกับน้ำหนังของมันนี่แหละครับ ล้างปากท่อหน่อย เพื่อความสะอาดฉูด โอเค ทีนี้เราก็สวมเข้าไปครับพอเข้าไปประมาณสัก ครึ่งนิ้วพอครับผม เราจะสังเกตน้ำจะไหลออกมาโจ๊กเลยครับ เราก็มัด สักหน่อยครับผมเพื่อล้ม กันล้มฮะ สังเกตดูน้ำจะไหลปุ๊บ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 เลยครับผม โอเคนะครับพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเก็บกัน ขอบคุณครับใครที่ว่าต้องการก็ สามารถทักแชทหรือทักไลน์ได้มาได้เลยนะครับผมในเขตอำเภอสะเดานะครับ พิกัดนะครับเขตอำเภอสะเดานะครับผม ขอบคุณครับ